มันคือการสื่อสารครับ มันคือการบอกกัน มันคือการที่เราปิ๊งไอเดีย แล้วเรามาบอกกัน เรามาชวนกันทำ มันเหมือนกับยุคโบราณอะที่คนเราสามารถที่จะเริ่มจับเป็นกลุ่มเป็นสังคมนะครับ เริ่มสร้างบ้านอยู่ เริ่มเป็นชนเผ่านะครับ โอ้โหมันแตกต่างอย่างมากนะครับ ที่คนเราสามารถที่จะเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ปลูกพืชได้ เปลี่ยนจากนักล่าทั่วๆไปอ่ะ แล้วเรารวมกันเป็นชนเผ่า จุดที่เปลี่ยนทำให้คนเราเนี่ยมีการพัฒนาแบบอย่างก้าวกระโดดอ่ะมากกว่าสัตว์ อย่างเช่นการที่เราค้นพบภาษาเขียน มันทำให้มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ส่งต่อกับรุ่นต่อๆไปนะครับ เกิดการต่อยอดการเรียนรู้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสังคมมนุษย์เนี่ยสามารถพัฒนาได้ตามลำดับ การที่เราค้นพบกระบวนการทดลองทางวิทยาศาสตร์ทำให้คนเราเนี่ยก้าวล้ำไปอย่างมากนะครับ แต่นั่นแหละนะครับ เราก็พัฒนาก้าวล้ำมาตามลำดับ มาถึงจุดหนึ่งก็สภาพโลก ก็เป็นอย่างที่เราเป็น แนวคิดเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือการที่เราสามารถที่จะลดข้อเสียบางอย่างในวิทยาการที่เราค้นพบ จากนั้นครับ เราดึงวิทยาการเข้ามาปลูกในตัวคนในชุมชนในพวกเราเนี่ย แล้วสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้มันดียิ่งขึ้น มันคืออะไรอ่ะ มันก็คือ smart home smart farm มันคือระบบครบวงจรที่เราจะใช้ชีวิตมีอาหารมีน้ำมีอากาศ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในรูปแบบต่างๆ โดยที่ไม่ได้ทิ้งของเสียไปมากนะครับ มีการจัดการของเสียที่ดี เราทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว เราทำเป็นบริษัท เราทำเป็นสายพานการผลิตที่มีคุณภาพ แน่นอนครับ คือโลกทุกวันนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่แล้ว เพียงแต่เราคัดกรองมันมา ผมก็เลยมาสื่อสารว่าผมอะลำพังทำคนเดียวไม่ได้หรอก ก็เลยมาชวนพวกเราที่สนใจ รวมถึงชวนพวกเราเนี่ยให้บอกต่อ หัวใจสำคัญของมันก็คือการที่เราข้อหนึ่งนะครับ คนเราเนี่ยเข้าถึงคุณค่าเข้าถึงศักยภาพจนเกิดการระเบิดจากภายใน ข้อ2ก็คือการที่เราก้าวไปด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันคือการเข้าถึงจิตใจ มันคือการเล่นกับตัวเราเอง อย่างเช่นการที่เล่นกับแนวคิดในศาสนาพุทธว่าเราสามารถที่จะไปลดความกังวลอะไรบางอย่าง ไปละนิวรณ์นะพูดง่ายๆทำกายใจให้สบาย วิตกวิจารปิติสุขเบกขาเอกคตานะครับ จนจิตเนี่ยมีพลังยิ่งขึ้น เราเลือกจับเลือกวางได้ก็คือเลือกสนใจใส่ใจ เลือกที่จะไม่สนใจใส่ใจบางเรื่องได้ การที่เราสนใจใส่ใจในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ วิเคราะห์สังเคราะห์ วินิจฉัยวิปัสสนา มีการตรึกนะครับ มีการโยนิโสมนสิการดูด้วยใจที่ละเอียดลึกซึ้งเนี่ย จะทำให้จิตมีพลังมากยิ่งขึ้น จิตมีพลังนะครับ เราก็จะเรียนรู้เราจะเข้าใจสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น นี่คือฝั่งที่จิตมีพลัง แล้วเลือกจับเลือกวาง อีกฝั่งหนึ่งในศาสนาพุทธที่ดึงมาใช้ได้ง่ายก็คือ การที่เราไม่ยึดติดถือมั่น ไม่ยึดติดถือมั่นในอะไร ก็คือเหตุแห่งทุกข์ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เป็นทุกข์ เราวางมันลง เราทิ้งมันไปได้ไหม มันคืออะไรอ่ะ มันก็คือการที่เรารู้ว่าสิ่งนี้แหละ เป็นด้านดี เป็นความสุข เราก็ดึงมาใช้อย่างเหมาะสม เพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดห้วงความต่างของความทุกข์ ห้วงความต่างของความทุกข์คืออะไร อย่างถ้าเราเอาความรวยความจนเป็นสาระเนี่ย คนที่มีเงินใช้10,000อาจจะรู้สึกปกติ ถูกไหมครับ รู้สึกปกติไปเรื่อย เอามีเงินใช้10,000เรามี10,000แต่คนที่ เคยมีเงิน100 ล้าน แล้วอยู่ดี คืนดีมีเงินเหลือ100,000อย่างเงี้ย รู้สึกว่าเป็นทุกข์แล้ว แต่ในความเป็นจริงเขายังมีเงินเหลือมากกว่าคนที่มีเงิน10,000นะครับ นั่นแหละนะครับ ท่านก็เลยสอนว่าทางสายกลาง ความสุขเนี่ย มันจะย้อนกลับเป็นความทุกข์ เมื่อความสุขมันหายไปอะไรประมาณนี้ แต่การที่เรา ฉลาดที่จะไม่ยึดติดถือมั่น การที่เราจับได้วางได้เนี่ยนะครับ การที่เราสามารถมีสติสมาธิ โฟกัสได้ ต่อไปมันก็จะเกิดปัญญา การที่เรารู้ว่าชีวิตของเราเองเนี่ย มันเป็นอิทธิพลของอาการทางจิตรูปแบบเดิมๆ อาการทางจิตรูปแบบเดิมๆ คืออะไรบางคนเนี่ย แน่นอนมีความสุขกับการเล่น การดูหนังฟังเพลงนะครับ แต่พอถึงเวลางานปุ๊บเนี่ย รู้สึกว่ามันแย่ รู้สึกว่ามันไม่ดี แล้วมันจะทำงานได้ดีไหมล่ะ ท่านก็เลยสอนเรื่องอิทธิบาท4นะครับ ก็คือการที่เรามีใจรัก เราอยู่ได้นาน จนเป็นเนื้อเดียวกัน จนมันลงรายละเอียดกับงาน ก็คืออิทธิบาท4คืออิทธิบาท4เนี่ย ไม่ใช่แค่ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะครับ แต่การที่เราไปใช้จริงๆเนี่ย เราจะรู้ว่ามันละเอียดลึกซึ้ง แล้วมันใช้การได้จริง แล้วดามพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาทำไม ผมกำลังจะชวนพวกเราครับ มา รวมเป็นทีมพิเศษ แล้วเราสร้าง Smart Home Smart Farm ระบบครบวงจรขึ้นมาจริงๆ สร้างการแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาจริงๆในประเทศไทยแบบดีๆนะครับ สร้าง บริษัทโรงงานระบบสายพานการผลิตในชุมชนของพวกเรา แล้วเราก็อยู่ในชุมชนแบบนั้น ซึ่งมีการบริหารจัดการที่ดี จึงตั้งชื่อว่าทีมพิเศษ ปลดล็อกชีวิต พลิกชะตา ข้อเสียคือผมไม่ใช่นักพูด ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ วิดีโอผมก็ไม่ได้มีดนตรีเร้าใจอะไรนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ได้ เป็นที่แบบ ชื่นชอบหรืออะไรแต่ผมก็กราบขอร้องแบบ <laughs> หน้าด้านๆนี่แหละว่า บอกต่อแนะนำวิดีโอหมายเลข267นี้หรือหมายเลขต่อๆไปให้ผมหน่อยผมก็เน้นว่าต่อไปก็คุยเรื่องเดียว จากนั้นครับ ถ้าถามว่าจุดที่เปลี่ยนประเทศไทยคืออะไรก็คือการที่คนเราไปพัฒนาพลังเจตนาพร้อมแสดงออกคือพร้อมไปลงมือทำจริง นะครับพร้อมกับเปิดรับสิ่งต่างๆนะครับการที่เราเข้าถึงพลังของการอโหสิกรรม พลังของการขอบคุณสิ่งต่างๆสิ่งนี้แหละนะครับถ้าเราไปเริ่มทำในประเทศไทยมันก็จะช่วยให้ดีได้ง่าย ซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาบอก3จุดสำคัญ ที่ ถ้าเราไปทำแล้วเนี่ย จะดีอย่างแน่นอน แต่ หัวใจ สิ่งที่มันเป็น รายละเอียดของ3จุดสำคัญนี้เนี่ยก็คือชีวิตคนเราเนี่ย ไม่มีบังเอิญนะครับที่เราเกิดมาบนโลกที่เราจะต้องไปทำงานจุดนั้นจุดนี้ที่เราต้องเจอใครสักคน แต่ทั้งหมดอยู่ในพื้นฐานของที่เราเลือกได้การที่เราไปใส่ใจเจอคำตอบที่ใช่การที่เราไปฝึกกำหนด ความใส่ใจเจอคำตอบที่ใช่แล้วอยู่คำตอบที่ใช่ให้นาน กับการที่เราเลือกฝึกกำหนดว่าวันนี้แหละจะเดินให้ดีวันนี้แหละจะทำงานให้ดี วันนี้แหละเราจะเลือกที่จะ คบหา กับคนที่ดีกับคนที่เหมาะสม คือเราเลือกได้นะครับแน่นอนครับมันเป็นไปตามกรรม แต่เราก็เลือกได้ แปลว่าอะไรครับแปลว่าการที่เราเกิดมาเนี่ยถ้าใครเชื่อในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เราเกิดมาเราวนเวียนใช้ชีวิตเนี่ยเราเจอประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีประสบการณ์บางอย่างมันฝังแน่นอยู่ในแก่นแท้ของชีวิตหรือดวงจิตของเราเอาง่ายๆครับไม่ต้องเอาหลายภพชาติก็ได้ บางคนเนี่ย ต้องไปหาคุณหมอ ในเรื่องของจิตเวช เพราะอะไรครับเขาไปผ่านประสบการณ์อะไรบางอย่างซึ่ง มันรุนแรงต่อจิตใจ มันฝังใจตั้งแต่เด็กผมไม่ได้พูดในฐานะของการวิจารณ์หรือบูลลี่แต่ผมบอกว่า คนเรามันเหมือนรถยนต์ ที่ใช้ไปนานแล้วเนี่ย แล้วมันมีจุดบางอย่างมันมีข้อบางอย่างซึ่งมันอาจจะสึกหรอมันอาจจะเสียมันอาจจะมันฟังก์ชันอ่ะก็คือ มันใช้การลำบาก มันมีจุดบกพร่องนะครับคือระบบของมันมีจุดบกพร่อง malfunction นะครับภาษาอังกฤษเขาใช้อย่างนั้น คือระบบรถยนต์มันทำมาดีมันวิ่งไปนานมันมีระบบที่เสียนะครับ ประเด็นก็คือ เราไปแก้ไขจุดนั้นด้วยตนเอง ทำการบ้านจนแก้ไขจุดนั้นด้วยตนเองซึ่ง3จุดนี้เนี่ยจะนำไปสู่การแก้ไขจุดต่างๆในชีวิตได้ดีอย่างเช่นการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยผมอยากให้นึกถึง การทำพานไหว้ครู ที่ ถ้าสมมติว่า มีอยู่3โรงเรียนนะครับ เป็นนักเรียนแบบ ระดับ ประถมแล้วกันป.3 นะครับเราบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย ไม่ต้องใช้สมาร์ทโฟนนะเดี๋ยวเขาไปค้นหาวิธีการทำพานไหว้ครูแล้วมันจะเหมือนกันนะครับ ให้ไปทำพานไหว้ครูโดยใช้ ดอกไม้ในพื้นที่ นะครับก็คือเก็บดอกไม้กิ่งไม้มาเสียบตรงโฟมที่อยู่บนพาน ทั้ง3โรงเรียนนะครับ ที่นักเรียนเนี่ยต่างไปช่วยกันเก็บดอกไม้มาเสียบเนี่ย พานไหว้ครูไม่เหมือนกันนะครับการเสียบการประดับตกแต่งเนี่ยชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน เราผ่านประสบการณ์มามันคือร่องรอยของชีวิต นะครับไม่เหมือนกัน แต่การที่เราไปเข้าใจมัน ว่าเราจะเดินเครื่องชีวิตของเรานี้เนี่ย ให้ดีได้ยังไงเนี่ย บางครั้ง เราจะต้องไปชดเชยข้อเสียอะไรบางอย่าง เราจะต้องไปสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง มันคืออะไรครับมันเหมือนกับเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของชีวิต การที่เราไปเจอจุดนั้นด้วยตนเองเนี่ย มันเป็นคือความภูมิใจเองอะแหละนะครับผมก็ชวนให้พวกเราเจออย่างเช่นการที่คนขาดความมั่นใจเนี่ยจะสร้างความมั่นใจได้ยังไง มันคืออะไรครับ ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราบอกต่อวิดีโอนี้ไปเนี่ย มันจะมีวิทยาการ ที่ ชัดเจนว่า ถ้าเราเป็นคนขาดความมั่นใจเราจะเติมเต็มความมั่นใจได้อย่างไรจะมีวิทยาการมีข้อคิดมีหนังสือ มีสถานี สร้างความมั่นใจให้กับคน อย่างเช่น คนที่ขี้เกียจอย่างผมเนี่ยมีข้อเสียอยู่3ข้อ3กลุ่มก็คือ1เป็นคนขี้เกียจ2เป็นคนลุ่มหลงมัวเมามากๆ3เป็นคนติดประมาทนะครับ แล้วผมจะ ถ้าเกิดว่า มีไอ้ ห้องมีสถานีเลย ดามเดินเข้าไปตรงนี้เราจะเอาชนะความขี้เกียจของตัวเองได้ จะกลายเป็นคนไม่ลุ่มหลงมัวเมามากๆจะกลายเป็นคนที่ไม่ประมาทอีกแล้ว เป็นแบบดีๆนะครับไม่ใช่แบบว่าอะไรนะบำบัดยาเสพติดแบบที่โหดร้ายอะไรประมาณนี้ อันนั้นอ่ะ ไม่ต้องนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีขั้นตอน มีกระบวนการเป็นขั้นๆในการที่จะ ปรับปรุงแก้ไขคนแบบดีๆก็คือถ้า เราศึกษาอย่างละเอียดลึกซึ้ง กับการอะไรแบบหักดิบอะไรพวกนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าคนจะเลือกใช้อะไร แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ ไปฝึกนะครับ ไปฝึกคิดอ่ะเราคิดเราพูดเราทำเนี่ย แต่เราลองหยุดนิดนึงยับยั้งมันนิดนึงแล้วถามว่าตัวเลือกที่ดีกว่าคืออะไร วิธีนี้เนี่ยคือการพัฒนาปัญญาอย่างเช่นจุดเปลี่ยนในชีวิตของผมก็คืออะไรครับ การที่ฝึกว่า เรื่องนี้จะไม่สนใจแต่จะมาสนใจเรื่องนี้ย้ายความสนใจย้ายจากสภาพแบบเดิมๆมาอย่างเช่นผมอัดวิดีโอเนี่ยมีหลายคนบอกว่าอัดอะไรไม่รู้เรื่องมันติ๊งต้องอ่ะมัน ไม่มีใครเขาฟังมึงหรอกแต่ มันคือการย้ายฝั่งจากการที่เชื่อแบบนั้น แล้วมาทำแบบใหม่เราฝันได้ครับผมฝันได้ว่าจะต้องมีสักวันหนึ่งซึ่งคนเนี่ยหยิบกระดาษปากกามาจริงๆอย่างเครื่องมือการสามารถจะสร้างทีม จะเปลี่ยนคนจะทำให้สิ่งต่างๆได้ผลคืออะไรมันคือการที่คนเราอ่ะมาคุยกันหยิบกระดาษมาคุยกันเลยว่าเนี่ยอย่างผมจะอ่านให้ฟังเนี่ย เรามาติดเครื่องจุดสำคัญในชีวิต อันนี้เป็นของดั้งเดิมนะครับคือผมพูดมาแล้ว ก็มาอ่านซ้ำให้ฟังว่าวิธีที่ชัดเจนที่จะทำให้ทีมดีขึ้นสังคมคนดีขึ้นคืออะไรก็คือการที่คนเราเนี่ย หยิบกระดาษปากกามานั่งจดหรือจะมาคุยกันก็ได้แล้วมาจดร่วมกันว่าเราจะเข้าใจความหมายและติดเครื่องของ9คำนี้อย่างไรก็คือสติ จิต สุขภาพ จิตสุขภาพ ความสัมพันธ์จักระกลไกเครื่องมือ อีกตัวหนึ่งผมเรียกว่าเวลาแต่พอเจาะไปแล้วมันคือการกำหนดมันคือห่วงมันคือเขต มันคือความคมชัดในการบริหารจัดการนี้ยิ่งขึ้นและคำที่9ก็คือจังหวะ มันคืออะไรจังหวะก็คือคนเราเนี่ยอยู่ดีๆคนที่ติดเกมแล้วไม่สนใจอ่านหนังสือ จะมาอ่านหนังสือได้ดีเนี่ย มันไม่ได้นะ เขาต้องไปมานั่งกับหนังสือบ่อยๆจนเขาจับจังหวะในการอ่านหนังสือที่ดีได้แน่นอนมันคือการเติมอิทธิบาทสี่มันคือการเติมการมีใจรักการเห็นคุณค่า ของหนังสือนั้นนะครับแต่ การที่เราไปเติมบ่อยๆจนจับจังหวะมันได้จับจังหวะได้คืออะไรก็คือเด็กเตะฟุตบอลน่ะแล้วเขาจับจังหวะการเตะลูกการวางเท้าได้นะครับมันเป็นอย่างนั้นมันคือคู่รักที่มีความสัมพันธ์กันแล้วเราจับจังหวะกันได้ซึ่งการจับจังหวะได้คืออะไรครับมันคือการไปลงมือทำจริงแล้วก็ซักซ้อมด้วยฝึกหัดด้วยแหละนะครับ แล้วใส่ใจมันหน่อยจ่ายเวลาให้กับมันหน่อยเอาร่างกายและจิตใจเนี่ยความสนใจใส่ใจพร้อมกับลงมือทำจริงเนี่ย มันก็จับจุดได้เองว่าทำแบบนี้แหละมันถึงได้ดีนะครับนั่นแหละนะครับก็คือทั้งหมดเนี่ย เราไปเข้าใจเข้าถึงความหมายของ9คำที่กล่าวมานี้แล้วไปติดเครื่องมัน ผ่านขั้นตอนต่างๆแล้วการติดเครื่องคืออะไรก็คือการตีให้แตกการจ่ายเวลาจนจับจุดได้จนเข้าจุดที่มันจะตีจะติดเครื่องบ่อยๆแล้วทำให้ถึงการติดเครื่องนั้นมันคือสถานีที่เราไปทำด้วยตนเองทำร่วมกันเกิดขึ้นจริงวนซ้ำ เกิดชมรมเกิดชุมชนแล้วอยู่ในเกมก็คือ เราทำงานเราใช้ชีวิตเนี่ยเราเกิดมาทั้งหมดเนี่ยผมเรียกว่าเกมชีวิต เราจะ ลดข้อเสีย ดึงข้อเสียของการค้นพบของคนมากมายเพื่อสนองความต้องการ ถามว่าคนเราเนี่ยด้วยธรรมชาติผมก็วิเคราะห์มานะครับเป็นสภาพจริง ก็คือคนเราเกิดมาบนโลกเนี่ยเขาจะกลายเป็นคนเดียวเขาจะกลายเป็นกลุ่มเป็นชุมชนเป็นหน่วยงานเป็นสังคมเป็นประเทศเป็นกลุ่มประเทศ ประเด็นแรกเลยก็คือ เป็น เนื้อเลยเป็นสาระหลักสำคัญของคนเลยสิ่งที่ทำอยู่จริงๆก็คือคนเราเนี่ย จะแสวงผลประโยชน์ จะกอบโกยจะแย่งชิงจะตักตวง ผลประโยชน์กันทั้งนั้น นะครับ สงครามทุกวันนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยอย่างเช่นมีคนบอกว่าสมัยก่อนอ่ะโอ้ยสงครามมันไม่มีแล้วทุกวันนี้เขาใช้การเจรจาเขาใช้อะไรกัน จริงๆมีคนพูดนะครับแต่ความเป็นจริงคืออะไรครับ หลังจากนั้นอีกไม่กี่ปี สงครามมันเกิดขึ้นจริงๆแปลว่าอะไรครับแปลว่า คนเราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประเสริฐ แต่ เราก็ไม่ละทิ้งสัญชาตญาณดั้งเดิมแล้วสัญชาตญาณดั้งเดิมนี้เนี่ย เราก็ยังคงอยู่ผมไม่ได้พูดถึงการแย่งชิงและสงคราม แต่มันคือประโยชน์ของฉัน นะครับนี่คือประโยชน์ของฉันนี่คือประโยชน์ที่ฉันจะได้ แต่ทีมพิเศษเนี่ยคือทีมของคนที่มีมาใจเย็นๆมาติดเครื่องสติจิตใจนะครับ สุขภาพนะครับ ติดเครื่องความสัมพันธ์แบบดีๆจน คนเราเนี่ยอยู่ในเกมที่ผมเล่ามานั้นบ่อยๆเนี่ย เราจะยกระดับจิตวิญญาณจนกลายเป็นคนที่ เน้นไปที่การสร้างสรรค์คุณค่าเน้นไปที่ การสร้างสรรค์ประโยชน์สิ่งดีๆคือเข้าถึงคุณค่าคือมีฝีมือก่อน มีความพร้อมก่อน แล้วไปสร้างสรรค์คุณค่ามันคืออะไรครับ มันคือผลประโยชน์ที่มากกว่า ถ้าถามว่าผมมาทำวิดีโอนี้เพื่ออะไร มันถึงเวลาแล้วที่เราจะเริ่มต้น การที่คนเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดี พร้อมกับ สร้างระบบครบวงจรที่ดีในการทำงานและใช้ชีวิต มันต้องมีต้นแบบขึ้นมา ต้นแบบคืออะไรก็รถยนต์คันแรกก็ทำกันตามอ่ะสมาร์ทโฟนเครื่องแรกก็ใช้กันตามทำกันตามนะครับ การที่มีต้นแบบแบบดีๆแบบนั้นนะครับอย่างเช่นการค้าออนไลน์เนี่ยแรกๆเนี่ยมีบริษัทมีคนหลายคนมาสนใจการค้าออนไลน์แล้วค้าออนไลน์กัน จนเหลือไม่กี่บริษัทที่ สามารถที่จะสร้างระบบการส่งสินค้าได้ดีแล้วโลจิสติกส์นะครับ ระบบบริหารคลังอะไรต่างๆได้ดีเนี่ยแล้วเขาก็ เป็นเจ้าใหญ่รายย่อยก็ เริ่มลดน้อยลงไป นะครับแต่ช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหผมเจอใครก็มาขายออนไลน์กันหมดนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ย คนที่เขาบริหารจัดการได้ดีเขาก็อยู่ได้นะครับมีทุนเยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นก็คือนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในสังคม แนวคิดของการเป็นทีมพิเศษปลดล็อกชีวิต ลิขิตชะตา มันก็เป็นแนวคิดรูปแบบหนึ่งนะครับที่สามารถเกิดขึ้นได้บนโลก ซึ่ง3คำนะครับ ถึงตรงนี้เนี่ยอยากให้พวกเรา รู้ว่าผมพูดไม่เก่งนะ ต้องหยิบกระดาษปากกามาทำการบ้านมานึกมาจด ทั้งหมดคืออะไรครับการที่ผมจะสร้างแบบอย่างอย่างนั้นเนี่ย มันเกิดจากการที่ไปเจอใครสักคนที่รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วเราจะมาหันหน้าเข้าหากันมาคุยกันมาติดเครื่องมาทำเวิร์กช็อปร่วมกัน แล้วยกระดับพัฒนาความรู้ความเข้าใจทักษะฝีมือความสามารถแล้วสร้างสรรค์ ชุมชนพลังดีขึ้นมาได้จริงๆอยากให้รู้สึกเองว่ามันเป็นไปได้นะแต่ สิ่งที่ผมจะเติมให้ ในวันนี้ ก็คือ การที่ไปเข้าถึงพลังและคุณภาพ3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือ พลังคุณภาพของการสั่งตนเอง สั่งตนเองเนี่ยโอ้โหขอบเขตมันเยอะมากผมก็หมายรวมถึงทั้งหมด อย่างเช่นคนกลัวกลัวผีกลัวอะไรต่างๆเราจะสั่งตนเองสอนตนเองฝึกตนเอง ไม่ให้กลัวกลัวเรื่องนั้นกลัวเรื่องนี้ได้อย่างไรนะครับ อันที่สองคือการติดเครื่องการติดเครื่องเนี่ยความหมายมันสวยหรูแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคืออะไรครับ มันคือคนอพยพ ที่กลายเป็นเจ้าสัวเพราะเขาติดเครื่องตามลำดับ ติดเครื่องแรกก็คือติดเครื่องสำนึกตระหนักสำนึกว่าชีวิตมันต้องทำงานนะติดเครื่องตัวที่สองก็คือทำงานจนเคยชิน นะครับทำงานหาเงินจนเคยชินจนมันอยู่ในตัวเขาแล้ว เขาถึงติดเครื่องความร่ำรวยได้การติดเครื่องคือการที่เราไปทำจริงไปก่อตั้งขึ้นมาจริงๆไปสร้างขึ้นมาจริงๆนะครับ ซึ่งมันจะมีขั้นตอนของการเจียมตัวแล้วก็ ไปลงมือทำไปจ่ายเวลาให้กับมันจริงๆนะครับพลังและคุณภาพของการติดเครื่อง บางคนถึงบอกว่าดามันไม่เห็นมีอะไรทำไมมัน ชวนดูวิดีโออย่างเดียวมัน บอกให้ไปทำอย่างเดียวไม่เห็นมา ตั้งวงเลี้ยงอะไรเลยนะครับแต่ในความเป็นจริงคืออะไรครับ นั่นคือโลกยุคเก่าที่เขาจะ ระดมคนนะครับแต่ผมไม่เอาอะ ผมอาจจะดื้อนิดนึงนะครับในการบอกว่า อยากดูนะครับเพราะอะไรครับโลกใบนี้เนี่ย มันถึงเวลาที่คนเราอะ จะต้องจ่ายอะไรบางอย่างลงไป มันไม่ใช่แค่จ่ายเงินนะครับมันคือจ่ายความใส่ใจ มันคือจ่ายการเปลี่ยนแปลงตนเองเราสั่งตนเองเราติดเครื่องตนเอง นะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ได้ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าอะไร ที่มันฉีกคนในสังคมออกไปจากกัน อย่างผมไปเจอพื้นที่แห่งหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกว่าเมื่อ10ปี20ปีแล้วเนี่ย คนเราจะ มาสัมพันธ์กันมาสังสรรค์กันมาคุยกัน มากกว่านี้แต่ทุกวันนี้เนี่ยต่างคนต่างอยู่ เขาพูดอย่างนั้นจริงๆนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราต้องจ่ายเวลา ต้องจ่ายความใส่ใจ ต้องมาทำอะไรสักอย่าง ผมไม่ได้บอกว่าให้ย้อนกลับไปมีความสัมพันธ์แบบเดิมๆ แต่ผมบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ ในกรอบของทีมพิเศษปลดล็อกชีวิตลิขิตชะตา ซึ่งผมไม่ได้บังคับนะครับ แต่ผมอยากให้ไปทำจริงๆ ส่วนตัวที่3คือพลังและคุณภาพของการยืดหยุ่น ผมไม่ได้กะเกณฑ์ว่ามันจะต้องเป็นแบบของผมทั้งหมดนะครับ มันคือการปรับอย่างเหมาะสม ไม่ใช่ว่าผมไม่เลี้ยงดูปูเสือใครนะ ผมก็เลี้ยงดูปูเสือนะครับ แต่ก็อย่างเหมาะสม ทุกท่านครับ ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นการเข้าถึงพลังคุณภาพของการสั่งสอนตนเอง บอกสอนตนเอง ยกระดับพัฒนาตนเองจากสภาพที่เป็นอยู่เท่านั้น ไม่ใช่พลังคุณภาพของการที่เราไปเริ่มต้นจากจุดที่เรายังทำไม่ได้เนี่ย ก่อตัวไปเรื่อยใช้เวลา 5 เดือน ใช้เวลาปีหนึ่ง2 ปี 3 ปี 10 ปี เพื่อติดเครื่อง เพราะมันคือรางวัลของเราเอง ไม่ใช่การยืดหยุ่น ไม่ใช่คำตอบของผม แต่เป็นคำตอบ ของการแก้ไขจุดหนึ่งที่ขาดหายไป บกพร่องไป มันเหมือนกับรถยนต์ที่วิ่งเสียของตัวท่านเอง ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ การที่เราจะบอกว่าคนนั้นมันเลวมันเป็นเลวอยู่ที่งานเดียวกัน แต่ผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่เรามาเจอคนดีหรือคนเลว คนที่ใช่และคนที่ไม่ใช่ของเรา ถึงเวลาหรือยังครับที่เราจะจ่ายเวลา มาร่วมกันใส่ใจกัน เพื่ออะไรครับ คือถ้าต่างคนต่างจะทำอ่ะต่างคนต่างเอาจุดยืนของตนเองเนี่ย จุดยืนมันก็มีหลายจุด แต่ถ้าเราแสวงหาจุดร่วม เราหันหน้าเข้าหากัน เราไม่ใช่เป็นอีกฝ่ายที่ไล่ตามอีกฝ่าย แต่ทุกคนเดินเข้ามา พบกันระหว่างทาง ผมไม่เรียกครึ่งทางแล้วกันนะครับ ระหว่างทางนะครับ อาจจะคนหนึ่งเดินมา 5 ก้าว อีกคนหนึ่งเดินมา 2 ก้าวแล้วเจอกัน หรือเดินมาคนละ 4 ก้าวแล้วเจอกันนะครับ คนละ 3 ก้าวครึ่งแล้วเจอกัน ทุกท่านครับ มันแล้วแต่ นะครับ คุณสมบัติของการยืดหยุ่น ที่คนเราจะเจอกัน จะเข้าหากัน ผมขอใช้วิดีโอนี้ เป็นเครื่องมือในการสื่อสารนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปติดเครื่องจริง ไม่ผ่านเวิร์กช็อปร่วมกันจริง ไม่ได้ถึงเวลาของมันจริงเนี่ย มันไม่เกิด นะครับ มันไม่เกิดจริงๆนะครับ เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ถ้าคนที่ ไม่ได้ไปตื่นนอนตอนเช้าให้สดชื่นแจ่มใส ไม่ได้เห็นภาพที่ชัดเจนของตนเอง ไม่ได้เกิดความตั้งใจ ไม่ได้เกิดพลังสั่งตนเองเนี่ย ก็จะไม่รู้ว่าพลังและคุณภาพของการสั่งตนเองเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าไม่ได้ไปติดเครื่อง การมีสติ ประกอบมุทาลิ้นคอคางไหล่หลังท้องทวาร ประกอบกับการเดินที่ มีสติสั่งกล้ามเนื้อข้อเข่าข้อเท้าประกอบกับมุทราทั้งหมดอะลิ้นคอคางไหล่หลังท้องทวารเนี่ย ไม่ทำไปถึงระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่สามารถติดเครื่องการเดินที่มีสติประกอบกับลมหายใจสติสั่งกล้ามเนื้อได้แต่คนที่ไปติดเครื่องสติแบบนั้นได้ ก็จะพ้นจากการที่ปวดหลังปวดข้อ ไม่ดีจังเลยแต่ยิ่งเดินยิ่งมีพลังคึกคักนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ในการไปติดเครื่องแต่สิ่งที่เจ๋งกว่าก็คือ การประคับประคองกันไป การร่วมกันติดเครื่อง การที่เรายืดหยุ่นได้ ไม่ใช่แบบว่าจะต้องแบบ เข้มแข็งแข็งขันจังหวะที่เข้มแข็งก็มีเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นงานเป็นงานอยู่เล่นเสพเป็นอยู่เล่นเสพยกระดับเป็นยกระดับนะครับก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ขอกราบดุจกราบแทบเท้านะครับว่าผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะครับแต่ชดเชยได้ด้วยการฟังซ้ำแล้วก็จด เพื่ออะไรครับ เพื่อชีวิตท่านเอง แบบใดก็ได้แต่สำหรับผมชีวิตคือรสชาติคือรางวัล ที่เราเลือกได้ที่จะไปเข้าถึงคุณค่าและสร้างสรรค์ มันขึ้นมานะครับแน่นอนครับ ไม่มีเรื่องบังเอิญเป็นไปตามกฎแห่งกรรมแต่เราเลือกได้ สร้างสรรค์มันขึ้นมาได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ